กระผมอดิศรเพียงเกตครับ นับเป็นข่าวดีที่ได้ยินว่า ท่านเศรษฐาทวีสิน อาจจะควงแขนควงคู่เป็นแพ็คคู่กับท่าน ทักษิณชินวัตร ไปลงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เป็นข่าวดีใจนะครับคนขอนแก่นอยากให้มาลงที่ขอนแก่นครับ เพราะว่า ท่านทักษิณชินวัตรคือผู้ที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของ พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยครับ เป็น founder เป็นผู้ก่อตั้ง ย่อมมีสมาชิกพรรค ให้ความศรัทธารัก และอยากพบปะท่านตัวเป็นๆอยู่ทุกที่ครับ ถ้าท่าน เศรษฐาทวีสินไปกับท่านทักษิณชินวัตร โอ้จะเป็นภาพที่สวยงามเพราะประสบการณ์ที่ท่าน ได้สะสมไว้ตลอดชีวิตทั้งในขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและขณะลี้ภัย 17 ปีไปทั่วโลกครับเห็นมาทั่วโลก ไม่ได้ใช่เหมือนกบในกะลานะครับเห็นว่าโลกในทวีปในประเทศต่างๆเขาเกิดอะไร ที่ไหนเมื่อไรอย่างไร พร้อมที่จะนำเอาประสบการณ์ดังกล่าวมาสนับสนุนมาแลกเปลี่ยนกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็คล้ายๆเป็นที่ปรึกษานะครับเพราะว่าพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยยังมีบุคลากรที่มีประสบการณ์และมีความสำคัญมากมายเช่นอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์มีอดีตรักษาการนายกรัฐมนตรีมีรองนายกรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีมากมายครับอยู่ในที่นี่เรามีประสบการณ์เราเห็นว่าการบ้านการเมืองของประเทศไทยต้องอยู่ด้วยประสบการณ์บวกการสมานสามัคคีเพื่อนำพรรคเพื่อไทยเพื่อนำประเทศไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับอยากเห็นภาพของท่านทักษิณชินวัตร เกาะแขนหรือว่าไปด้วยกันกับคุณเศรษฐาทวีสินมีท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ไปอีกคนภาพก็จะสวยงามซึ่งปรากฏเป็นภาพที่จังหวัดเชียงใหม่ครับอย่าอิจฉาตาร้อนเลยครับมันเป็นอย่างนี้แล้วครับเพราะว่าบุคลากรในพรรคเพื่อไทยมีอย่างไรก็เอาออกมาใช้เอาประสบการณ์มาสนับสนุนมาแลกเปลี่ยนกันเพื่อแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองไปสู่ความสำเร็จกันครับอยากเห็นจริงๆครับอยากเห็นทักษิณชินวัตรและเศรษฐาทวีสินไปลงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในประเทศไทยพร้อมๆกัน ประชาชนจะมีความสุขครับขอบคุณครับ